เชิญท่านกัมพลครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายกัมพล ทองชิวนะครับสมาชิกวุฒิสภาหมายเลขหกครับวันนี้ มีเรื่องมาปรึกษาหารือนะครับเนื่องจาก ที่ผ่านมานะครับ ทางประชาชนในประเทศไทยนะครับก็กำลังส่งกำลังใจให้กับทหารหาญนะครับแล้วก็ทาง ร่วมกันสนับสนุนนะฮะแล้วก็ ส่งสรรพกำลังเสบียงอาหารไปช่วยเหลือ ประชาชนที่เดือดร้อนตามศูนย์ต่างๆแต่กลับปรากฏว่า นะครับ มีการ เก็งกำไรนะครับหรือกักตุนสินค้านะครับก็ขอฝากไปยังกระทรวงพาณิชย์นะครับเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมศูนย์อพยพนะฮะวัด สุทธิธรรมารามจังหวัด สุรินทร์นะครับวัดหลวงตาเยื้อนนะครับซึ่ง ผมได้ พบกับ ท่าน รักษาการเจ้าอาวาสซึ่งผมให้ความเคารพนับถือและก็เลื่อมใสท่านท่านก็ได้พาไป แนะนำให้รู้จักกับ เจ้าหน้าที่ต่างๆซึ่งผมก็ นำของไปบริจาคด้วยนะครับได้สะท้อนปัญหาอย่างหนึ่งนะครับจาก ผู้ที่ปฏิบัติงานนะครับทำอาหารเลี้ยง ผู้อพยพพันกว่าชีวิตนะครับ ปรากฏว่า ไม่สามารถที่จะหาซื้อน้ำมันพืชได้ นะครับ เนื่องจากมีการกักตุนกันแล้วก็ตามซุปเปอร์ ก็จะขายให้เพียงท่านละหนึ่งขวดนะครับแล้วก็จาก สายข่าวที่ได้เช็คไปยัง ผู้ค้าส่ง ผู้ค้าส่งก็แจ้งมาว่า จากยี่ปัวใหญ่ราคาก็ขึ้นมาอยู่แล้วเขาเองก็ไม่กล้าที่จะขายเพราะว่าราคามันสูงจึงขอฝากไปยัง กระทรวงพาณิชย์นะครับฝากดูแลเรื่อง สินค้านะครับแล้วโดยเฉพาะน้ำมันพืชแล้วก็ได้มีการโพสต์นะครับ การบริจาคก็ขอให้บริจาคน้ำมันพืชเข้ามาด้วยไม่ใช่บริจาคแต่น้ำและก็อาหารนะครับเพราะสิ่งที่จำเป็นในสำหรับศูนย์เนี่ยครับในการทำอาหารก็คือน้ำมันพืชอีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากนะครับเพราะผม ได้ประสบพบเจอมานะครับเนื่องจากผู้ที่อพยพเนี่ยได้มาคุยกับ ท่านรักษาการเจ้าอาวาสนะครับเขาอพยพมาจากกาบเชิงปรากฏว่า ถูกตำรวจจับ นะครับในรถก็มีทั้ง ผู้คนชรามากมายนะครับ ปรากฏว่าคนขับ ไม่มีใบขับขี่นะครับ สาย ยี่สิบสี่ นะเส้น ยี่สิบสี่ จึงขอฝากหน่อยนะครับว่าฝากไปยังนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับณเวลานี้เนี่ยครับขอให้ สิ่งที่ไม่ควรทำก็อย่าทำเลยครับเพราะประชาชนก็เดือดร้อนพอแล้วในการอพยพนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญ